อยู่จะใกล้นะ
หนัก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 ช่วยด้วยช่วยด้วย
นะ ปล่อยเลยใช่ไหมลูก
โอ้ลูกโป่งน้ำมาแล้
ไปเลยขยับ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 
ว
ดีนะ
<laughs>
ต้องถึงแล้ว
นู่นแล้วแต่เป็นน้ำเป็นฟ้าเยอะ <laughs> ฝนฝนฝนทำฝนแล้ว ฝนมาแล้ว อันนาฝนมาแล้ว
ดีแล้ว
อันนาฝนตก
นั่นนะที่ตรงกลาง
<laughs> ฝนตก นะ
แม่จ๋า
จ๋า
แม่จ๋าหนูอยากโยนอ่ะแม่จ๋าหนูอยากคว้างอ่ะ
คว้างไปไหนอ่ะ
ข้ามไปเที่ยว
มีฟ้าตรงนั้นไป
คว้างไป
ดูกันมันเจ็บ อ๋อ เฮ้ยใจเย็นนะฟ้าไปกางเกง
หาพี่โยนไหม
เดินเก่งหน่อย
นะกางเกงขึ้นมา
หาพี่โยนไหม
มันจะเกิดแต่ก็ไหม
พี่ชายโยนเลยไหมอ่ะโยนเลย
เอาดู อ้าว
เอายังไง
ไปยืนเลยยืนเลยยืนโยนโยน
ได้ให้พื้นลงพื้นแรงๆสิคะให้มันลงพื้นแรงๆเออ
สีส้มบ้าง
ในแบบนั้นไม่โดนพี่ดามันต้องให้แรงลงพื้นเลย
หนูยังรออยู่อ่ะสีฟ้าหายฟ้าหาย
ว่า
เอาฟ้า
เดี๋ยวค่อยเก็บให้ป้าไปเก็บทีเดียว
โยนที่บ้านโยนที่บ้าน
แรงๆนะ อ้าว
แตกแล้ว
นี่โยนโยนใส่คืนนี่เออโยนใส่คืนนี่ที่บ้าน
เบรกมันอยู่ บีบได้ว้ายอันนั้น โอ๊ย
อันนายเย็นไปไหนอะลูก
เดี๋ยวนี้แตกเลย
โยนนี่สิลูกโยนเนี่ย โยนไปเลย อ้าว
เอาอันนะ อันนะ
ให้น้องรู้กันนะพี่
เออ
อืม
อืม
อืม อืม
หมดแรง
จับไม่ทันเลยแม่หนูจับไม่ทัน
หนูทำไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่เอาเหรอพี่ น้องไม่เอาเหรอวันนี้ดีกว่า
เอา
ถ้าน้องลูกด้วยแต่ลูก
ไอ้น้องอะไรไม่รู้ น้อง
อืม
ยืนนะยืนนะยืนนะ
อืม
อุ้ยอันจิ๋ว ไม่ไป
เลย
เออพี่คะให้หนูโยนบ้างสิ
เออใช่พี่รักพอแล้วให้น้องบ้างให้น้องบ้างหรือสักลูกไหม
มัดแล้ว
แป๊บนึง
ไปเดี๋ยวป้าไปเก็บให้ค่ะ
มีอีก
เดี๋ยวป้าไปเก็บให้ที่โยนไปแล้ว
ไม่กดจิ๋ว โอ้ย ไม่กดจิ๋ว